ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับ อีกครั้งแล้ว ก็วันนี้เนี่ยเป็น part 2แล้วนะครับของ handstand ก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยดู part แรกนะครับสำหรับการทำ handstand นะครับ เป็นการฝึกความแข็งแรงหัวไหล่นั่นเอง ก็สามารถตามไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่หน้าคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมตามไปดูคลิป part 1นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอน part 2นะครับ เป็นการฝึก balance ตัวเรานั่นเองก็คือเข้าขั้นแบบว่าฝึก handstand ของจริงแล้วก็ ไอ handstand เนี่ยมันก็ฝึก 2 อย่างด้วยกันใช่ไหมเป็น strength ความแข็งแรงหัวไหล่แล้วก็ balance ตัวเรา ซึ่งเวลาที่เราฝึกเนี่ยเราก็ควรจะฝึกทั้งสองอย่างนั่นแหละ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเริ่มท่าแรกกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือการที่ เราเนี่ย ฝึก handstand กับกำแพงไปก่อนนะครับ ซึ่งเราอาจจะหา กำแพงที่บ้านหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่แบบว่าดามตัวเราไว้ได้ไม่ให้ตัวเราตกหน้าอ่อนนะครับ ซึ่งไอ การที่เราทำ handstand against the wall เนี่ยแม่งสำคัญมากๆนะครับ ซึ่งหลายคนที่ฝึกเนี่ยชอบไปฝึกที่แบบไม่ใช้กำแพงอ่ะคือขึ้นไปเลยแล้วขึ้นแล้วก็ตกขึ้นแล้วก็ตกอยู่งั้นอ่ะซึ่งมันแบบมันยากมากที่เราจะแบบไปฝึกโดยไม่ใช้กำแพงเลยแล้วแบบให้ไปเป็นเลยนะเออซึ่งแบบจะบอกว่าแบบอย่าไปเกี่ยง การทำท่าอะไรที่มันง่ายๆ เพราะว่ามันแบบมันมีขั้นตอนของมันอ่ะเออแล้วมันแบบว่ามันได้ผลเยอะมากๆนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะบอกก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือ finger tip นั่นเอง ซึ่งเวลาที่เราทำ handstand เนี่ย คนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าเราทำมืออย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยลองดูนะ เราอาจจะคิดว่าเราแปะมือไปอย่างนี้ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ย การทำ handstand เนี่ย เวลาที่เราคุมตัวของเราเนี่ย เราใช้ สามส่วนนี้ คือ ส่วนปลายนิ้วตรงนี้ ตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ ตรงเบ้าตรงนี้จะไม่โดนพื้น เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ไม่โดนพื้น จะมีแค่สามส่วนคือตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ที่โดนพื้นนะ ซึ่งเวลาที่เรากดกับพื้นเนี่ย จากที่เราเป็นอย่างเงี้ย ให้เรา เหมือน ขยำอะเหมือนเราทำท่าขยำเงี้ย เห็นปะ กดอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาที่เราอ่ะจะใช้นิ้วมือปลายนิ้วเนี่ย ในการคุมขาของเรา ให้ forward ไปด้านหน้าหรือว่า back กลับมาด้านหลังนั่นเอง เนี่ยเราจะใช้ เนี่ยสมมุติถ้าเรากดนิ้วใช่ไหมขาเรามันจะ กลับมาข้างหลัง แล้วก็ปล่อยอ่ะ ถ้าเราปล่อยเลิกดันพื้นเมื่อไหร่เนี่ย ขาเรามันจะเริ่มกลับไปด้านหน้านี่เองซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับว่า ไอ้นิ้วเนี่ยไอ้ finger tip เนี่ยมันฝึกไง ก็ ใครที่ยังทำ handstand against the wall ไม่ได้ก็พยายามแบบไปฝึกให้ขาเข้าไปหากำแพงให้ได้ก่อนนะ ก็ผมจะมาทำให้ดูนะครับว่าไอ้ finger tip เนี่ยมันทำยังไง ให้เราวางมืออย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็กดอย่างนี้ใช่ไหม เห็นไหมว่าตรงนี้ผมจะไม่โดนพื้นเลยนะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรา ตีขาแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเนี่ย ค่อยๆกดมือ กดปลายนิ้วเราเนี่ย กดปลายนิ้ว แล้วขาของเรามันจะเริ่มลงมา ช้าๆให้เราฝึกเนี้ยเป็นท่าแรกนะครับในการที่เราจะฝึกให้ขาของเราเนี่ยออกมาจากกำแพงนะครับให้เราใช้นิ้วกดนะครับให้ขาของเราออกจากกำแพง ห้ามเขาเรียกว่าห้ามใช้ลำตัวของเราอะห้ามบังคับขาเราให้ออกมาแต่ให้ขาของเราออกมาเพราะว่าเราใช้นิ้วกด นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบนึง ขึ้นไปธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ กดเนี่ยเห็นไหม กดปั๊บขาผมจะเริ่มปล่อยมาแล้ว ช้าๆอีกรอบนึงนะ กด อย่างนี้ ยิ่งคุณทำให้มันขาของเราตกมาช้ามากเท่าไหร่คุณจะเริ่มคุมร่างกายได้มากขึ้น ครับก็อันนี้เป็นท่าแรกแล้วใช่ไหม ทีนี้พอเราเริ่มฝึกจนชำนาญแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนท่าที่2นะครับก็คือการ release นิ้วนั่นเองก็คือ ปล่อยมือนะ คือตอนแรกที่เรากดอ่ะเรากดให้ขาเราออกมานอกกำแพงใช่ไหมทีนี้เราพอเรากดปั๊บขาเราออกนอกกำแพงปั๊บให้เรา ปล่อย เหมือนเลิกดันอ่ะตอนแรกเรากดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ปล่อยพอปล่อยปั๊บเนี่ย ขาของเรามันจะเริ่ม กลับไปด้านหน้าไปหากำแพง ซึ่งให้เราเนี่ยฝึกนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะทำให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง ให้เราวางมืออย่างนี้ปกติใช่ไหม เสร็จแล้วนะ นี่นะกดนะกด มันเริ่มออกแล้วปล่อย กดปล่อย กดปล่อย กด กดกดปล่อยกดปล่อย เงี้ย ทีนี้เราจะเริ่ม เรียนรู้ได้แล้วว่า เราจะคุมให้ขาของเราเนี่ย มันออกนอกกำแพงไงแล้วก็ เข้าหากำแพงไง คือเทคนิคมีแค่นี้เลยนะครับในการทำ handstand นะครับซึ่ง เมื่อเราทำไปสักพักเนี่ยเราจะเริ่มรู้ว่า เราจะต้องคุมให้ตัวของเราเนี่ยให้อยู่ในลักษณะไหน แล้วก็ trick อีกอย่างหนึ่งเวลาทำเนี่ยให้เราตอนที่เรา handstand อยู่เนี่ย ให้เรา ตาของเราเนี่ยตาของเรานะให้มองไปที่จุดสามเหลี่ยม สมมติเราทำมืออย่างนี้ใช่ไหมเหมือนให้เราวาดรูปอย่างเงี้ย แล้วให้เรามองที่จุดเนี่ย เหมือนเป็นสามเหลี่ยมเงี้ยมองที่จุดปลายเงี้ย แล้วโฟกัสอยู่ที่จุดนั้นจุดเดียวเลยนะห้ามเปลี่ยนไปไหน อันนี้ก็เป็นอีก trick หนึ่งนะครับก็ตอนที่ทำ handstand ให้พยายามฝึกอย่างนี้ไปมันจะได้แบบชินเป็นนิสัยเราไปนะครับก็ หมดไปแล้ว2ท่านะครับคุณเริ่มคุมร่างกายแล้วใช่ไหม ทีนี้พอมาท่าที่3แล้วท่าที่3เราจะเรียกว่า switch leg นะครับ switch leg handstand ก็คือ สลับขาตอนที่เราอยู่บนกำแพงแล้วเนี่ย เหมือนเราพอเราสลับไปเรื่อยๆเราจะเริ่มแบบว่าตัวเราจะเริ่มออกจากกำแพงแล้วก็เริ่มรู้ว่าเราต้อง balance ไง ตั้งท่าปกตินะแล้วก็ขึ้นไป เสร็จแล้วเนี่ยให้เรา เอาขาข้างหนึ่งมาข้างหน้านิดนึงแล้วก็ปล่อย ให้เก่งปลายเท้าอย่างนี้นะ นี่ใช่ไหมเห็นไหม แล้วพอทำไปเรื่อยๆขาคุณเริ่มแบบจะเริ่มไม่แตะกำแพงแล้ว เนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่ผมฝึกอันนี้ท่าเนี้ยผมฝึกแล้วแบบได้ผลมากๆนะ สำหรับการทำ handstand ซึ่งทีเนี้ยมันเริ่มจะหมดแล้วก็คือที่เหลือเนี่ยให้เรา ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับ handstand เนี่ยวิธีที่ดีที่สุดในการฝึกนะก็คือ ให้เราเนี่ย ทำให้บ่อยแต่ว่าความเข้มข้นไม่ต้องมากสมมติว่าเราต้องการที่จะฝึก balance วันนี้สมมติ balance เนี่ยฝึกทุกวันเลยนะ
Purchase your tracks today.
แต่ฝึกแบบวันละแค่แบบ5 นาที10 นาทีอะไรเงี้ยเหมือนลองขึ้นดูว่าแบบเอ้ย เราเริ่มได้นิ่งประมาณไหนแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่สมมุติว่าแบบถ้าเราแบบรู้สึกว่าแขนเรามันยังสั่นมากๆแล้วแบบคุมยากเนี่ยก็ให้เรากลับไปทำ เพิ่มหัวแรงหัวไหล่ ก็คือ shoulder workout ที่ผมเคยสอนไป part ที่แล้วใช่ไหมก็เหมือนเราไป build level เราก่อนอะเหมือนไปทำให้หัวไหล่แข็งแรงขึ้นซึ่งเมื่อเราไปทำอย่างนั้นอะเมื่อข้อมือแล้วก็หัวไหล่เราแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันก็จะยิงง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้น ทีเนี้ยพอเราทำ handstand ได้ไหมเราเริ่มจากไม่ใช้กำแพงแล้ววิธีก็คือให้เราเนี่ย ทำ handstand ให้ห่างจากกำแพงเนี่ย ขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วตอนแรกเราทำอย่างนี้ใช่ไหม ตอนแรกเราขึ้นอย่างนี้อ่ะขึ้น ปั๊บ แล้วค่อยสมมติตอนแรกเราเอาห่างแค่นี้ก่อน แค่นี้ปั๊บ เฮ้ยรู้สึกว่าเริ่มไม่นี่แล้วทีนี้เราก็ค่อยๆออกนอกกำแพงเรื่อยๆ
Purchase your tracks today.
Why didn't you pay for this beat though?
แพงใช่ ไหมมันเริ่มไกลขึ้นแล้ว คุณก็จะเริ่มใช้ระยะห่างของกำแพงนะ แน่นอนว่าตอนที่เราเริ่มออกห่างกำแพงมันจะเริ่มมีความกลัวใช่ไหมแต่แบบว่าพยายามออกห่างทีละนิดทีละนิดอะ จนเราแบบว่าที่จะสามารถแบบ ไม่ใช้กำแพงได้อีกต่อไปแล้ว ครับแล้วเมื่อคุณฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะเริ่มที่จะทำไม่ใช้กำแพงได้แล้วก็ วิธีฝึกก็อย่าลืมนะฝึกแบบว่าอย่าแบบเข้มข้นมากถ้าเราฝึก balance เนี่ยให้ฝึกแบบแค่แบบวันละ10 นาที15 นาทีอะไรเงี้ยแค่นี้พอฝึกไปเรื่อยๆประมาณสัก2-3 เดือนเดี๋ยวเราก็จะ เริ่มที่จะทำได้แล้วก็ หมดไปแล้วนะครับ handstand part 2นะครับอันนี้แบบ full เลยนะดู2 part นี่คือทำไปฝึกแล้วแบบว่าต้องทำเป็นแล้วอ่ะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมกันนะครับจนจบคลิปก็ถ้าใครเห็นคลิปว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมแบบแชร์ให้เพื่อนแล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปออกกำลังกาย skill ใหม่ๆนะครับที่ผมแบบพยายามฝึกอยู่นะครับถ้าได้ก็จะเอามาสอนกันนะครับก็ เดี๋ยวผมต้องไปเล่นต่อแล้วครับก็วันนี้ไปละสวัสดีครับ